ปางอุ๋งฉันรักเธอ ซิว
ปางอุ๋ง I love you. ว้าว
<laughs>
เจ๋งมากอะ เราสนุกกับการที่เล่นควันออกจากปากเรา
ใช่ค่ะแค่พูดออกมาทุกคำก็จะมีควันออกมาทำให้เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยแล้วหนาวจริงๆ
อรุณสวัสดิ์ครับ
Good morning เช่นกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์ทุกคนฮะ Good morning ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่
ปางอุ๋งค่ะ
สุดยอดมากครับตอนนี้ภาพที่เราเห็นอยู่นี่นะฮะเราอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำแล้วมองไปเนี่ยนะครับขออนุญาตเก็บภาพนี้ด้วยนะเพราะว่ามันสวยงามมากจริงๆ
ใช่ คือสวยมากๆนะคะ ซึ่ง
คือ
บริเวณข้างหน้าเนี่ยเป็นบริเวณอ่างเก็บน้ำกว้างใหญ่มาก มีหมอกปกคลุมบนบริเวณน้ำ
ใครมาที่เนี่ยครับคือ มันรู้สึกว่าแบบมันสวยมาก
มันสวยมาก
แล้วมันหยุด สะกดสายตาทุกอย่างอย่างแรกอย่างที่สองเนี่ยนะครับมันหยุดอารมณ์เราอ่ะ คือผมง่วงมากนะตอนเช้าผมพูดเลยว่าแบบคือผมเป็นคนแบบไม่ค่อยตื่นเช้าเท่าไหร่แต่ว่าครั้งนี้ที่มาปุ๊บเนี่ยพอเราตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากเพราะว่าด้วยบรรยากาศครับอากาศที่เรา
ใช่ค่ะ ด้วยอากาศมันเฟรชมาก
หายใจเข้าไปโอ้โหออโซนแบบสุดยอดมากแล้วก็ภาพที่เราเห็นคืออย่างที่ปายได้บอกว่าเป็นน้ำแล้วมีหมอกลอยอยู่บนน้ำอ่ะ พูดได้เลยว่าถ้าเกิดใครจะมาที่นี่นะครับก็ต้องเตรียมตัวหน่อยละกันเรื่องการเดินทางเหมือนกันครับคือตอนเช้าเนี่ย
เย็นมาก ใช
คือ่ต้องตื่นเช้าหน่อยแล้วออกจากที่พักฮะ
ทางเนี่ยค่อนข้างจะมีหมอกปกคลุมเยอะมากๆนะคะทางในบริเวณแม่ฮ่องสอนเนี่ยแล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นอีกทางก็คือมันยังมืดอยู่เวลาถ้าเกิดว่าไม่อยากขับรถเร็วมากหรือไม่ชำนาญทางอาจจะต้องเผื่อเวลา
อืม ใช่ครับ หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยนะฮะที่แบบไม่อยากเดินทางกางเต็นท์ที่นี่ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวไปนะคะจะพาพี่แมนเนี่ยไปนั่งแพชมหมอกหยอกเย้ากับธรรมชาติแล้วถ้าเกิดว่ารู้สึกชิลมากๆก็กระโดดลงน้ำไปได้เลยแห่
ครับ โอ้โห ไม่ไม่โดดไม่โดดไม่โดดแน่นอน
หนาว ไปไปไปเดี๋ยวพาไปนั่งแพนะ
ครับ เรามีคำถามอยู่ว่า
ว่า
คุณเคยไหมในชีวิตครับที่คุณจะล่องแพ บนน้ำที่มีหมอกลอยแบบละเลียดน้ำ
สวยมากนะ
เพื่อมาคอยทักเราตลอดเวลาว่าแบบ มาแตะตัวเราสัมผัสตัวเราแบบผ่านตัวเราไปอ่ะเคยไหมเออ
เออไม่เคยไง
นี่แหละครับที่นี่ฮะคุณสามารถสัมผัสความสุขแบบนั้นที่ปางอุ๋งกับการล่องแพให้หมอกนั้นนะครับมาปะทะตัวนะครับแล้วก็ผ่านตัวเราไปสัมผัสความเย็นสดชื่น
ใช่
กับอารมณ์ที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนเดี๋ยวเราสองคน
และข้างหลังข้างหลังเราอ่ะเป็นล่องแพตอนนี้คนเริ่มเยอะเดี๋ยวเราเป็นว่าเดี๋ยวเราไปไปนั่งแพกันดีกว่า
ไปไหม ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไป ตรงนี้เนี่ยนะเป็นหนึ่งกิจกรรมที่เรียกได้ว่ามาปางอุ๋งมาอ่างเก็บน้ำที่นี่แล้วจะต้องทำ
ต้องทำนะ
ซึ่งข้างในเนี่ยเดี๋ยวจะมีหงส์พระราชทานด้วย
หงส์พระราชทานคือเป็นหงส์จริงๆสวอนนะนะ
yes อ่ะปะ
ไปต้องลงเรือยังไงครับพี่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับซึ่งเป็นความรู้ บวกกับพระราชดำริของพระองค์นะฮะ
ค่ะ
ที่ได้ทำให้ภาคเหนือเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวจึงเกิดคำว่าโครงการหลวง
อ่าโครงการหลวงใช่ใช่ใช่
คุณไหม เมื่อก่อนคือไม่มีครับแต่ว่าพอหลังจากที่พระองค์ท่านเนี่ยได้เสด็จมาทางภาคเหนือเนี่ยก็เห็นว่าชาวเขาหรือว่าคนที่อยู่ที่ภาคเหนือเนี่ยส่วนเหนือก็ปลูกฝิ่นปลูกยาเสพติดกันใช่ถูกต้องแล้ว
ใช่เมื่อก่อนปลูกฝิ่นแล้วก็ติดฝิ่น
ใช่ฉะนั้นเนี่ยด้วยความเป็นห่วงครับไม่อยากให้ภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นแบบนั้น
อือฮึ
ก็เลยทำโครงการหลวงขึ้นมาหลังจากนั้นมาก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงเป็นสถานที่ที่ผลิตผลิตผลต่างๆออกมาอย่างที่เราได้เห็นกันปัจจุบันนี้อย่างเช่นก็จะมีเป็นผักปลอดสารพิษจากโครงการหลวง
ใช่ ใช่ของโครงการหลวงของผลิตภัณฑ์เอามาแปรรูปเป็นดอยคำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผลไม้ ใช่นี่คือเป็นพระราชดำริครับแล้วก็เป็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ที่นำพืชเหล่านี้ให้ชาวเขาปลูกแทนฝิ่นนั่นเองหลังจากนั้นมาจึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงที่นี่ด้วยนะ
อือฮึ
ที่นี่ครับอยู่ในอุทยานแห่งชาติสุรินทร์นั่นเองแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำ
สุรินทร์
ปางตอง
ใช่ปางตองค่ะ
ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยก็พระองค์ท่านเนี่ยนะครับก็เห็นว่าป่าไม้แถวนี้ถูกโค่นถูกตัดค่อนข้างเยอะมากแล้วถูกทำลายเยอะมาก
ใช่เยอะมากถูกทำลาย
จนเรียกได้ว่า ธรรมชาติไม่สามารถหวนกลับมาได้เองแล้วพระองค์ท่านจึงมีพระราชดำริในการที่ให้คนที่อยู่ในบริเวณนี้เนี่ยมาช่วยปลูกป่าแล้วก็พระอง่ค์ท่านเนี่ยก็ด้วยความเป็นห่วงครับก็เลยสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นมา
ใช ใช่ค่ะก็เลยเป็นอ่างเก็บน้ำปางตองแห่งนี้นะคะหรือว่าคนในพื้นที่เนี่ยเรียกกันว่าปางอุ๋งนั่นเอง
ใช่ ใช่ คือเดิมทีแล้วเนี่ยถ้าไม่มีนะเชื่อไหมว่าพื้นที่ด้านล่างของแม่ฮ่องสอนเนี่ย
อืม
ไม่มีน้ำใช้เลยนะ
อืม
เพราะตรงนี้เป็นต้นน้ำเขาเรียกว่าลุ่มน้ำลุ่มน้ำคือส่วนที่ต่ำลงไป
เป็นต้นน้ำ ใช่ค่ะ
จะไม่มีได้ใช้เลยฉะนั้นเนี่ย
ใช่
พระองค์ท่านครับได้เล็งเห็นสิ่งเหล่านี้ครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์รวมถึง น้ำพระราชฤทัย
ใช่ค่ะเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยนะคะมองเห็นและทำเพื่อปวงชนชาวไทยไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ไหนชาติไหนก็ตามนะคะแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยของเรานะคะพระองค์ท่านก็ทรงเป็นห่วงในทุกๆคนนั่นแหละอืม
ใช่ ผมเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางไปที่โครงการหลวงค่อนข้างค่อนข้างหลายที่
ใช่ค่ะอือฮึ
แล้วก็ได้เห็นอะไรแบบเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็เราคิดว่า จะมีสักกี่ประเทศนะที่จะโชคดีแบบนี้
ตอนที่เราสัมผัสอะเราว่ามันสวยแล้วนะ Bird's Eye View ให้มุมมองที่สวยในแบบที่แตกต่าง
ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันคือในอีกหลายๆมุมมองที่เรามองไม่เห็นจริงๆมุมมองทิวสนด้านบนหรือมุมมองที่มองลงมาแล้วเห็นเนี่ยมันก็ไม่เห็นจากสายตาเปล่า
ในช่วงเวลานี้ครับก็ประมาณสักแปดโมงแล้วนะแสงเนี่ยครับมันเริ่มจัดขึ้นจ้าขึ้นพระอาทิตย์เริ่มเปลี่ยนสีนั่นคือหมายถึงว่าจากสีที่อ่อนๆครับเขาเริ่มมีแสงที่ค่อนข้างแดงขึ้นทำให้แบบสะท้อนกับผิวน้ำระยิบระยับระยิบ
ใช่ ใช่
แล้วลองนึกภาพนะแสงอาทิตย์ที่สะท้อนผิวน้ำระยิบระยับระยิบระยับแล้วมีหมอกมันคือ แสงอาทิตย์ แบบพาสเทลอะครับมันจะนวล
อืมมันจะนวล
มันจะนวลๆหน่อยมันเป็นพระอาทิตย์แบบพาสเทลอะ จริง
เป็นยังไงบ้างได้ล่องแพมาแล้ว
อากาศมันดีมากแล้วก็ด้วยสิ่งแวดล้อมทุกอย่างครับทำให้เราแบบหยุดนิ่งสงบนิ่งแล้วก็หยุดคิดอะไรหลายๆอย่างนะเพราะว่า
ใช่
วิวตรงนี้ครับกับความรู้สึกตรงนี้ มันทำให้ชีวิตช้าลงอ่ะทำให้เรารู้สึกว่าโห ดีจังได้มีความรู้สึกมาสัมผัสบรรยากาศอะไรแบบนี้บ้างที่เราให้หมอกแบบผ่านตัวซึ่งไม่ใช่หมอกผ่านตัวแบบคุณยืนแล้วหมอกผ่านตัวบนพื้นดินแต่คุณกำลังหมอกผ่านตัวที่คุณนั่งบนแพใช่
ใช่ เหมือนล่อง ล่องเข้าไปในเมฆหมอกนะคะนอกจากนี้เนี่ยอยากเล่าให้ฟังว่าต้นสนเนี่ยมันไม่ใช่ต้นสนธรรมดานะ
เอออ้าว
มันเป็นต้นสนพิเศษ
ถึงว่าเพราะว่าพี่เห็นมาตลอดทางเนี่ยตอนแบบที่แบ่บนั่งเรือมาหรืออยู่ตรงภาคเหนือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช
ที่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่สนที่เราคุ้นตา
ใช่มัน
มันสนอะไร
มันเป็นสนใจมากๆเลยอะตัว
เราก็นึกว่าสาระที่ไหนได้อะไรก็ไม่รู้ พี่พูดเลย ต้นสนเลยนะ
สนใจมากๆเลยอะตัว
พี่โตแล้วดูแลตัวเองได้ไม่ต้อง พูดเล่นนะครับสนใจก็ได้ปะ
ไม่สนใจแหละ
สนใจก็ได้
เบื่อ
ถ้าปาย ให้คำนิยามกับปางอุ๋ง
คำนิยามของปางอุ๋งของปายคือ มันสวยมากสักครั้งในชีวิต
อืม สักครั้งในชีวิตนะ
เป็นไง สักครั้งในชีวิต
ผมคำเดียวเลยจริง ง่ายๆได้ยินกันบ่อยแต่มันใช่เหลือเกิน ประทับใจ แค่นี้ จริงๆ
เนี่ยสักครั้งในชีวิตมันประทับใจจริงๆ มันได้ยินเสียงนกตลอดเวลาเลย